The matter what matters to you.
มันจะมีคำหนึ่งเรียกว่า empath empath เนี่ยจะหมายถึงคนที่เหมือนเป็นฟองน้ำเลยอะคือเหมือนมีความรู้สึกร่วมแบบง่ายมาก คือเหมือนเขาจะมีประสาทสัมผัสพิเศษอย่างหนึ่งที่สามารถเข้าใจอีกฝ่ายหนึ่งเหมือนที่เราเป็นเขาได้เลย แล้วใครเจ็บมาเรารู้เลยว่าเจ็บยังไง เราแบบเราเราร้องไห้ตามได้เพราะเราแบบเจ็บเหมือนเขาจริงๆอะไรอย่างเงี้ย เราพี่เฟิงก็เลยรู้สึกว่าเราจะทำยังไงดีให้เราภูมิใจและให้เกียรติส่วนนี้ของตัวเองที่เรารักอะโดยที่ไม่ให้มันมาทำร้ายเรา
Life Crisis เพราะชีวิตไม่ต้องเศร้าคนเดียว
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Life Crisis นะคะ มาเฟืองค่ะ เป็น Psychotherapist แล้วก็เป็นเจ้าของเพจ Beautiful Madness by มาเฟืองค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับใบเตยจาก The Matter อีกแล้วค่ะ
ใบเตยพี่เฟืองมีเรื่องขอบ่น ไม่ไม่เชิงบ่นมันเป็นบ่นปนแบบปนความเศร้าความหนักหน่วงจิตใจ เพราะว่าช่วงเนี้ยตั้งแต่โควิดระบาดเนาะ แล้วก็สภาพบ้านเมืองมันแย่มากๆมากๆมากๆจนถึงมันมันเอฟเฟกต์สภาพจิตใจเรามากๆเลยแล้วทำให้เรารู้สึกว่าหลายครั้งเวลาเราตื่นขึ้นมาเหมือนเราต้องตื่นขึ้นมาด้วยระบบปฏิบัติการในตัวที่ว่าเฮ้ยวันนี้จะมีอะไรแย่ลงปะวะวันนี้จะมีอะไรแย่ลงปะวะคือเหมือนตื่นมาเพื่อเตรียมรับรู้ความแย่ของวันแล้วก็เราก็เอาอารมณ์ไปจับกับทุกความสั่นสะเทือนในในในความหนักหน่วงนั้นอะไรอย่างเงี้ยเออมันเหนื่อยเหนื่อยอ่ะใบเตย
อืม คือต่อให้เราไม่ได้รับผลกระทบในด้านการงานหรือว่าการเงินหรือสุขภาพกายอะไรก็ตามอะ
อืม
แต่เราได้รับผลกระทบในทางสุขภาพจิตเหมือนกันนะ มัน มันไม่ใช่ว่าเราไม่ได้
อืม
ไม่ได้อะไรจากเหตุการณ์นี้เลย คือเราก็กระทบเต็มๆเหมือนกัน มันหดหู่มากจริงๆค่ะ
อืม
อืม
ซึ่งซึ่งซึ่งมันแปลว่าสถานการณ์ที่มันแย่ในวงกว้างแล้วเราเรามันมันกระทบเราเพราะว่าเราอยู่ในบ้านเมืองนี้ <laughs> เราอยู่ในประเทศนี้เราอยู่ในเมืองนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันไม่มีทางเลยที่มันจะเศษเสี้ยวของความรู้สึกนั้นมันจะไม่แบบบาดมาโดนเราอะไรอย่างเงี้ยเราพี่เฟิงรู้สึกว่าบางคนเขารู้สึกหนักหน่วงหัวใจเป็นพิเศษอย่างพี่เฟิงอย่างเงี้ยเวลาพี่เฟิงดูตัวเองพี่เฟิงรู้สึกว่าแบบโหแบบบางทีอารมณ์หนักหน่วงของพี่เฟืองมันแปลงกลายเป็นความโกรธบางทีมันกลายเป็นความเศร้าหลายครั้งก็ร้องไห้ออกมาหรือว่ามันมีต่อมอะไรสักอย่างในตัวที่เหมือนโดนเปิดออกแล้วก็พร้อมจะรู้สึกสั่นไหวหรือรู้สึกเซนซิทีฟรู้สึกละเอียดอ่อนไปกับทุกอย่างได้หมดเลยร้องไห้ง่ายกว่าเดิมเยอะมากซึ่งปกติก็ร้องไห้ง่ายอยู่แล้วอะไรประมาณเนี้ยเออ
อืม คือพี่เฟิงร้องไห้แต่ไม่ใช่เรื่องของตัวเองใช่ไหม มันเป็นร้องไห้ด้วยเรื่องของคนอื่นหรือเปล่า
อืมส่วนใหญ่
คือมัน มันแปลกเหมือนกันเนาะ ทั้งๆที่บางคนอะเราแทบไม่รู้จักเลย หรือเราอาจจะไม่ได้สนิทสนมด้วย แต่เราเห็นว่าเขามีความทุกข์อะ เราก็รู้สึกทุกข์ตาม โดย โดยเฉพาะช่วงเนี้ยยิ่งเห็นความทุกข์นั้นเยอะเป็นพิเศษ
อืม อืม
เออ
เรา แล้วพี่ฟงว่ามันมี มันมีเส้นบางๆกั้นอยู่ระหว่างบางครั้งคือโอเคสมมตินะว่าเราเห็นคนไม่มีบ้านอยู่อะไรอย่างเงี้ยเราก็บางคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยโอเคสงสารแย่จังเลยเนาะสิ่งที่เกิดขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าบางคนจะไปลึกถึงขั้นว่าเฮ้ยลองคิดดูว่าถ้าเราเป็นเขาแบบตื่นมาแล้วไม่มีบ้านอยู่แล้วโดนยึดมันจะเจ็บปวดขนาดไหนลูกเขาที่ต้องออกจากโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนบางทีเหมือนแบบความคิดมันไปไกลมากถึงขั้นนั้นแล้วมันก็เลยเจ็บมันก็เลยพอจะรับรู้ได้ว่าเออเขาเจ็บยังไงแล้วมันก็เลยสร้างเหมือนแบบสร้างความรู้สึกร่วมอ่ะเออมันคือความรู้สึกร่วมมวลอารมณ์ร่วมมาที่ที่มันใช้พลังงานเราไปมากๆเลยแต่ว่าสำหรับเราเราก็รู้สึกว่าเออดีเนาะอย่างน้อยเราเข้าใจเขาอย่างลึกซึ้งจริงๆโดยที่ไม่ได้เข้าใจเขาจากแบบโอเคฉันนั่งอยู่ข้างบนนะแล้วก็ฉันเห็นเธอฉันก็มองเธออย่างนั้นอะไรประมาณเนี้ยอืมแต่ว่ามันหนักมันหนักมากอะใบเตย
อืม อืม กำลังคิดอยู่ว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นความรู้สึกที่เออก็ดีนะที่เราเห็นใจคนอื่นนะ
อืม
มันจะถูกหยิบยกมาในมาในรายการนี้หรือเปล่าอ่ะแสดงว่ามันจะต้องมีปัญหาอะไรสักอย่างที่ทำให้ชีวิตเราประสบกับวิกฤตทางด้านจิตใจ
อืม อืม
ก็ อี พี ก่อนๆเราอาจจะพูดเรื่องความสัมพันธ์เยอะอะวันวันนี้เรามาพูดกันถึงเรื่องสุขภาพจิตใจของตัวเองกันดีกว่าคือกลับมาที่ตัวเองนั่นแหละสิ่งที่พี่เฟืองพูดมาเมื่อกี้มันเหมือนเป็นความเห็นอกเห็นใจหรือเปล่าคะที่ที่ภาษาอังกฤษเนี่ยจะเรียกว่า
อืม อืม
empathy
อือฮึ
เออเป็นเป็นความสามารถหรือนิสัยในการเข้าใจคนอื่นหรือเข้าไปนั่งในจิตใจคนอื่นใช่ไหม
อืม
แล้วเรารู้สึกว่าพี่เฟืองจะต้องมีความสามารถนี้เยอะมากๆแน่ๆเลยถึงได้มาเป็นนักจิตบำบัดได้เพื่อที่จะได้มารับฟังผู้ป่วยมา
อือฮึ อือฮึ
ช่วยเหลือเขาว่าเขาต้องทำอะไรยังไงหรือว่าสะท้อนสิ่งที่เขารู้สึกอยู่อืมงั้นให้พี่เฟืองอธิบายดีกว่าว่าความสามารถในการเห็นอกเห็นใจคนอื่นเนี่ย
อือฮึ อืม
มันต่างจากความเข้าใจทั่วๆไปหรือว่าความสงสารยังไงบ้างค่ะ
อืมก่อนอื่นขอ correct ใช้คำว่าคนไข้พี่เฟิงไม่ใช้คำว่าผู้ป่วย <laughs> แล้วเออ
อืม
พี่เฟิงพี่เฟิงจะบอกว่าคืออย่างพี่เฟิงอย่างเงี้ยซึ่งเป็นคนที่มี empathy เราจะเรียก empathy ละกันเนาะคือความเห็นอกเห็นใจ empathy หนัก empathy เยอะมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่เฟิงอะโดนเตือนมาบ่อยว่าเออเราเราเราต้องคอยเช็คตัวเองนะเพราะว่าเพราะว่าการมี empathy หรือการมีความเห็นอกเห็นใจอย่างเงี้ยดีแต่ว่าเวลามาอยู่ใน session กับคนไข้อย่างเงี้ยถ้าเรามีเยอะจนมันหลอมรวมกลายเป็นก้อน empathy ยักษ์ยักษ์ใหญ่ก้อนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันจะยากที่เราจะสามารถทำงานกับเขาได้อย่างมีประสิทธิภาพเพราะอารมณ์แล้วก็ร่วมห้วงอารมณ์แล้วก็ดิ่งไปกับเขาแล้วอะไรประมาณเนี้ยเออซึ่งในในในภาษา therapy อะมันมีคำหนึ่งชื่อว่า counter transference คือในในคอนเซปต์เนี้ยเขาหมายถึงว่าบางครั้งอะเวลาที่ therapist เอ่อไม่สามารถตัดได้ว่าโอเคอันนี้คือเรื่องของคนไข้นะหรือว่าอันนี้คือเรื่องของเรานะเราต้องแยกกันนะอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันจะทำให้มวลอารมณ์หรือว่าการทำงานในในชั่วโมงบำบัดนั้นมันยุ่งเหยิงอีรุงตุงนางมากเลยยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่ามีคนไข้เข้ามาแล้วก็บอกว่าเป็นคนไข้ผู้หญิงอย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่า
อืม
แฟนนอกใจค่ะ สมมุติว่า therapist คนนั้นเพิ่งโดนแฟนนอกใจมาพอดีอะไรเงี้ย แล้วก็กลายเป็นว่าเวลาฟัง
อินเงี้ยเหรอ
เออ เวลาฟังคนไข้ไปเรื่อยๆ ก็แบบยิ่งโกรธ ยิ่งโกรธ ยิ่งโกรธแทน แล้วปรากฏว่าเวลาเราโกรธ ซึ่งมันเป็นเรื่องโกรธของตัวเอง เพราะว่าเราเพิ่งโดนนอกใจมาเหมือนกัน แล้วก็กลายเป็นว่าคุยกับคนไข้ด้วยความลำเอียง หรือว่าด้วยอคติ หรือด้วยแบบยิ่งอะไรอย่างเงี้ย คือ คือมันเวลาหลายอย่างมัน มันสามารถแบบรวมกันทำให้รู้สึกแบบยุ่งเหยิงอีลุงตุงนางได้หมดเลยอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นในโลกแห่ง therapy อ่ะ เราก็ต้องมี supervisor หรือว่าอาจารย์ที่ปรึกษาเพื่อที่จะคอยเช็คว่าโอเค เรื่องเนี้ยตัดแล้วไหม แบบเรา เรา เราบล็อกตัวเองยังไง หรือว่าเรา เราเออดูแลตัวเอง ดูแลสภาพจิตใจตัวเองยังไงอะไรเงี้ย เพราะว่าอ่ะอย่างยกตัวอย่างเช่นพี่เฟืองเคยผ่านเหตุการณ์ที่โดนลวนลามอย่างเงี้ย แล้วช่วงแรกๆพี่เฟืองก็ขอคนไข้ที่เจอเรื่องราวเหล่านี้มา เพราะเรารู้สึกว่าเราอยากช่วย แต่ว่าช่วงแรกอ่ะมันยากตรงที่ เราบางทีเราตัดยากอ่ะ เหมือนแบบเฮ้ยแบบบางทีเรื่องนี้เรา เรา เราเข้าใจ เราเข้าใจอย่างมากเลยว่ามันเป็นยังไง แล้วก็กลายเป็นว่ากลายเป็นดิ่งเข้าไปในเรื่องของเราเฉยเลยหรืออะไรอย่างเงี้ย เออ มัน มัน มันก็ยากที่จะตัดช่วงแรกๆ แต่ว่าในที่สุดแล้วแบบคนที่ทำงานสายสุขภาพจิตทุกคนต้อง ต้องคอยฝึกกันเรื่อง empathy เพื่อที่เราจะได้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ
อืม
ทีนี้วันเนี้ยที่อยากจะมาคุยอ่ะ คือเรารู้สึกว่าช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงสถานการณ์บ้านเมืองตอนเนี้ย มันเป็นช่วงที่เราใช้ empathy มันเป็นเหมือนร่างกายเราเปิดต่อม empathy ขึ้นมาให้มันทำงานหนักมากอะช่วงนี้เหมือนเรา เราใช้ต่อมนี้หนักมากเป็นพิเศษอะไรเงี้ย ทั้งจาก เอ่อ การทำงานของเราใน ในชั่วโมงบำบัดเนาะ เรา เราก็ในสถานการณ์บ้านเมืองของเราจริงๆตอนนี้อะไรเงี้ย เรารู้สึกว่าเหมือน เหมือนต่อมเนี้ยมันถูกกระตุ้นให้ทำงานตลอดเวลาเลยอะ แล้วบางทีเวลาแค่เราไปดูคลิปอะไรที่มันซึ้งน้ำตาเราแตกง่ายเป็นพิเศษเลยอะไรเงี้ย คือเหมือนมันแบบมันพร้อมเออ มันพร้อมแบบอารมณ์ไหลตามตลอดเวลาเลยอะไรเงี้ย อืม
อืมนี่นี่เป็นสิ่งที่เราสงสัยมาตลอดเลยว่าการเป็นนักจิตบำบัดเนี่ยถ้าต้องแยกความรู้สึกของตัวเองกับความรู้สึกของคนไข้อ่ะมันจะต้องทำยังไงแต่ก็โอเคเห็นแล้วว่าสำหรับนักจิตบำบัดบางครั้งมันก็เป็นเรื่องยากเหมือนกันแต่ถ้ามีความเห็นอกเห็นใจได้มันมันก็ดีแต่
อืม อืม อือฮึ อื ม
ถ้ามันมากเกินไปอ่ะ
อืม
มันวกกลับมาทำร้ายตัวเราเองได้ยังไงบ้างอะคะอย่างพี่เฟืองตอนนี้ก็ได้
เออ เรารู้สึกว่าจุดที่ จุดที่มันเจ็บและจุดที่เราต่อสู้กับตัวเองก็คือเราอะภูมิใจมากเลยนะที่เราสามารถแบบมี empathy หรือความเห็นอกเห็นใจเขาอย่างที่เขาเป็นเขาได้มากขนาดนี้ เพราะว่าเวลาเราทำงานอย่างเงี้ย เราชอบที่จะเข้าใจเขาแบบรู้ว่าเขาเจ็บยังไง ไม่ใช่เข้าใจเขาว่าอ๋อโอเคฉันเป็น therapist ฉันอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ แล้วก็เธออยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ย ซึ่งถ้าสมมติว่าจะทำงานแบบพี่เฟืองอ่ะ ด้วยห้วงอารมณ์แบบพี่เฟืองอ่ะ พี่เฟืองต้อง save ตัวเองหรือปกป้องตัวเองเยอะขึ้นไปอีกจาก therapist คนอื่นที่เขาอาจจะโอเคฟังเฉยๆ และแบบมีโสตประสาทรับรู้อื่นที่คอยดักจับความรู้สึกอย่างรวดเร็วอะไรเงี้ย แล้วอ่าเราพี่เฟืองก็เลยรู้สึกว่าเราจะทำยังไงดีให้เรา honor หรือว่าให้เราภูมิใจและให้เกียรติส่วนนี้ของตัวเองที่เรารักอะโดยที่ไม่ให้มันมาทำร้ายเรา อืม คืออย่างเวลาที่เราคุยกันถึงเรื่อง empathy เนาะ มันจะมีคำหนึ่งเรียกว่า empath ก็คือสะกดเหมือน empathy เลยแต่ว่าไม่มีตัว y empath เนี่ยจะหมายถึงคนที่เหมือนเป็นฟองน้ำเลยอะคือเหมือนมีความรู้สึกร่วมแบบง่ายมาก คือเหมือนเขาจะมีประสาทสัมผัสพิเศษอย่างหนึ่งที่สามารถเข้าใจอีกฝ่ายหนึ่งเหมือนที่เราเป็นเขาได้เลย แล้วใครเจ็บมาเรารู้เลยว่าเจ็บยังไง เราแบบเราเราร้องไห้ตามได้เพราะเราแบบเจ็บเหมือนเขาจริงๆอะไรอย่างเงี้ย คือเหมือนบางคนแบบประสาทสัมผัสอันนี้จะเปิดเป็นพิเศษอะไรเงี้ย แล้วเรารู้สึกมาตลอดตั้งแต่ตั้งแต่เท่าที่เราจำความได้ เรารู้สึกมาตลอดว่าเราเป็นคนแบบนั้น เรานี่ก็เลยอาจจะเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ตั้งแต่เด็กๆแล้วคนชอบเข้ามาขอคำปรึกษาอะไรเงี้ย แล้วแล้วหลายครั้งอ่ะมันหนักตรงเรา เพราะว่าห้วงอารมณ์ของเขา ความรู้สึกของเขาที่มันหนักหน่วงเมื่อเขาโยนมาใส่เราแล้ว แล้วเราเอาออกไม่ได้ มันก็เลยจมอยู่กับเรานานอะไรอย่างเงี้ย พอมาอยู่ในสถานการณ์นี้อะไรอย่างเงี้ยเวลาเราเห็นข่าวเนาะ เวลาเห็นคนที่อยู่ในสภาพที่แบบแย่มากจริงๆ หรือแบบคนร้องไห้แบบอยากได้วัคซีน คนร้องไห้ไม่มีงานทำ คนร้องไห้อะไรต่างๆ แล้วเราเราสัมผัสได้เลยว่าเขาเจ็บปวดยังไงอะ แล้วมันเจ็บ มันเจ็บเรามากๆเลยอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยมันจะเป็นคำ มันมีคำเรียกอยู่เรียกว่า empath จริงๆมันมี empath หลายประเภทมากเลย แต่ว่ามันจะเริ่มไปในแนวแบบ spiritual หรือว่าในในแนวแบบทางจิตวิญญาณนิดนึงอะไรประมาณเนี้ย เออ ทีนี้มันมีคำหนึ่งที่เขาเรียกว่า highly sensitive person เขาเรียกสั้นๆว่า เอช เอส พี คือเป็นคนที่อารมณ์อ่อนไหวง่ายเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ย คนพวกนี้ก็พูดง่ายๆเลยนะว่าก็มีลักษณะเหมือน empath นั่นแหละ แต่ว่าน้อยกว่า คือ empath อาจจะแบบไปทั้งตัวแล้วหัวใจทั้งจิตวิญญาณอะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่า highly sensitive person หรือว่าคนที่มีอารมณ์อ่อนไหวง่าย ก็คือแปลตรงตัวเลยว่าอะไรมากระทบเขาได้ง่ายอะไรประมาณเนี้ย อืม เหมือน เหมือนแบบสะกิดอารมณ์เขาได้ง่ายให้เขารู้สึกแบบโอ๊ยอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ประมาณนี้เป็นต้น
แต่ดูดูเหมือนว่าในขณะที่หลายคนเนี่ยยากที่จะเห็นอกเห็นใจคนอื่นเนาะคือมันดูบางทีเป็น skill ที่ยากเหมือนกันนะการที่จะรับฟังยังไงดีให้ให้เราไม่เอาประสบการณ์ส่วนตัวหรืออคติส่วนตัวเราไปครอบหรือรับฟังยังไงดีให้มันสัมผัสถึงความรู้สึกเขาจริงๆแต่ในขณะเดียวกันบางคนก็ทำได้ดีมากๆแล้วทำได้ดีจนเกินไปด้วย
อืม อืมอืม อืม
เออแล้วมันกลายเป็นเหมือนว่าเราเห็นใจคนคนนั้นมากๆแล้วเราเอาความรู้สึกทั้งหมดของเขาอะความทุกข์ความลำบากทั้งหมดของเขามาเป็นของตัวเองอันนี้ถูกไหมคะ
อืม อืม อือฮึ
แล้วเราก็ดันไปรับผิดชอบความทุกข์นั้นทั้งหมดอะทั้งนั้นที่เราอาจจะไม่เกี่ยวอะไรกับเขาเลยก็ได้อย่างเงี้ยแต่เราดันรู้สึกว่าเราต้องทำอะไรบางอย่างหรือเปล่านะเพื่อให้ความความทุกข์เขาลดลงอืมตอนที่พี่เฟืองเสนอหัวข้อนี้มา สองสาม วันที่แล้วอะค่ะคือญาติห่างๆเรา เอ่อ มีปัญหาเรื่องการเงิน
อือฮึ
คืออันนี้รู้จากคุณแม่นะ เพราะว่าโทรหาแม่ คือสังเกตได้เลยว่าห่าง เป็นญาติที่ห่างแค่ไหน คือเราไม่เคยคุยกับเขาเลยนะ
อืม
แต่เราจะคุยผ่านแม่ แม่เล่าให้ฟัง อืม ช่วงนี้คือเขาอะมีปัญหาเรื่องการเงิน แล้วคือเขา เขายากลำบากมาก จนเราฟังเสร็จปุ๊บ วางสายไปปุ๊บ เรารู้สึกจมไปเลยทั้งวันว่า
อืม
ทำไมเขาถึงมีชีวิตแบบนั้น แล้วทำไมเรา เราถึงยังดูสุขสบายได้อยู่
อืม
แล้วเราจะช่วยเหลือเขายังไงได้บ้าง ถ้าถามว่าคุยกับเขากี่ครั้งในชีวิตอะ
อืม
คุยกันแค่สองครั้ง เราอยากช่วยเหลือเขามาก เรา เราอยากแบ่งปันเงินของเราให้เขาอะ แต่ถามว่าตอนนี้เขา เขาต้องการเงินกี่แสน
อืม
หลายแสน แต่เรามีเงินไม่ถึงหมื่นด้วยซ้ำมั้งตอนเนี้ย
อืมอืม
เราแบบอ่ะเราจะเอาอะไรไปช่วยเขาอะ แต่เรารู้สึกแย่จริงๆที่เราช่วยอะไรเขาไม่ได้ทั้งๆที่เขาไม่ได้เกี่ยวอะไรกับชีวิตเราเลยแม้แต่นิดเดียวอะ
อืม อืม
อืม แล้วเราก็จมอย่างนั้นทั้งวัน
เออพี่เฟิงว่าพอยเนี้ยดีมากเพราะว่าเพราะว่าเออพี่เฟิงก็เคยเป็นคือเหมือนเหมือนกับเวลาที่เรารู้สึกนอกจากเราจะรู้สึกร่วมไปกับเขาแล้วมันมันเกิดความรู้สึกที่ว่าเหมือนฉันเป็นส่วนหนึ่งในความรับผิดชอบนี้อ่ะฉันอยากจะ
อืม
ฉันอยากจะช่วยเขาเพราะว่ามันเหมือนเป็นหน้าที่ของฉันที่ฉันพอฉันรับรู้แล้วฉันก็เหมือนส่วนหนึ่งอยู่ดีๆก็มีความรับผิดชอบในการจะต้องช่วยเขาเฉยเลยแล้วถ้าช่วยไม่ได้ก็กลายเป็นรู้สึกผิดขึ้นไปอีกว่าทำไมเราถึงทำอะไรให้มันดีขึ้นไม่ได้วะอะไรอย่างเงี้ยพี่เฟืองอ่ะเป็นเป็นอย่างเงี้ยบ่อยมากเหมือนไออย่างเวลาช่วงอย่างที่เราเคยคุยกันเนาะว่ารู้สึกผิดที่จะมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนบางทีเวลาเราเจอผู้คนหรือคนรอบตัวที่ที่หนักหน่วงมากอาจจะเรื่องแบบการเงินการงานชีวิตต่างๆอะไรประมาณเนี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรามีสิทธิ์อะไรที่เราจะมีความสุขเหนือเขาขนาดนี้วะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเหมือนบางทีบางทีมันก็สำคัญเนอะที่เราจะถามตัวเองว่าเอ๊ะเราเราเราทำผิดอะไรที่เราจะไม่ได้รับความสุขนี้เลยนะอะไรอย่างเงี้ยคือเนี่ยเนี่ยประประเด็นเลยคือพี่เฟืองรู้สึกนะว่า
อืม อืม อืม
ถ้าถามว่าเราจะปิดต่อม empathy นี้ยังไงพี่เฟืองไม่ต้องการไม่ต้องการปิดต่อมนี้เพราะเรารู้สึกว่าเวลาเรามองตัวเองอะเราก็รู้สึกภูมิใจที่เราสามารถมีความรู้สึกร่วมและเข้าใจเข้าไปถึงแกนจิตใจของคนได้มากขนาดนี้แต่ว่าความรู้สึกของพี่เฟืองก็คือเราจะ balance มันยังไงดีให้มันไม่กัดกินเรา มันไม่ย้อนกลับมาทำร้ายเรา แต่ว่า แต่ว่าถ้าถ้าหลายคนที่บอกว่าแบบ เออเออก็แบบก็อย่าไปคิดเยอะสิ ก็ ก็แบบปิดหูปิดตาบ้าง ไม่ต้องไปอ่านข่าวเยอะอะไรเงี้ย พี่เฟิงรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ คือเหมือนแบบเรามีความภูมิใจที่นี่คือความรู้สึกของเรา แล้วความรู้สึกเรามัน extreme ได้ถึงขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย อืม
อืม ถ้าเลือกได้อะ ถ้ามีจริงๆ มี skill นี้จริงๆ เราก็ไม่อยากที่จะทิ้ง skill นี้ไปเหมือนกัน
อืมอืม
เพราะว่า คือตอนนี้ใน ในหลายๆบริษัทอะ บางทีก็ต้องการ skill นี้ด้วยนะ คือ empathy กลายเป็นสิ่งที่หลายที่หลายบริบทต้องการ
อืม
การที่หัวหน้ามี
อือฮึ
มีความเห็นอกเห็นใจต่อลูกน้อง อะ มันก็ทำให้ลูกน้องมี work life balance ที่ดี มีสมดุลชีวิตที่ดี
อืม
สามารถมีเวลาพักผ่อน อะ มีปริมาณงานที่ไม่หนักเกินไป แล้วเขาก็ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นอะไรเงี้ย
อืม อืม
คือ คือยังไงมันก็เป็น skill ที่ ที่มันต้องเก็บไว้อะค่ะ อืม แต่ มันจะทำยังไงดีให้ให้เราเห็นใจคนอื่นโดยที่เราไม่ทิ้งความต้องการหรือความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเองไปด้วย
อืม
หรือรู้สึกว่าเรามีส่วนที่จะต้องรับผิดชอบชีวิตคนอื่นไปทั้งหมด
อืม
คือเราไปอ่านบทความต่างประเทศมามันจะมีคำว่า empathy trap หรือว่ากับดักความเห็นอกเห็นใจ
อือฮึ อืม
คือฟังคำว่ากับดักมันอาจจะดูรุนแรงเนาะดูดูน่ากลัว
อืม
แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่ใช่สิ่งที่น่ากลัวหรือว่ามันไปทำร้ายใครขนาดนั้นอะแต่ว่ามันอาจจะทำให้เราอะเมื่อเราตกหลุมตกกับดักนั้นไปอะเราอาจจะ
อืม
ลืมความสุขของเราไปเลยก็ได้เงี้ย คือมันส่วนใหญ่มันจะทำร้ายตัวเราเองมากกว่า
อืม อืม
ซึ่งเขาเขาก็ไม่ได้ไม่ได้ว่าอะไรเราหรอก แต่เขาแค่อยากให้เราอะสังเกตกับดักนั้นให้ดีอืม
อือฮึอือฮึ
เพื่อที่ว่าเราจะได้เห็นใจคนอื่นได้อย่างที่มันแบบมีความพอดีเงี้ยค่ะ ถามพี่เฟืองดีกว่าว่าเราจะสังเกต empathy trap อันนี้ยังไงได้บ้าง
อืม คือสิ่งสำคัญก็คือเรา เราต้องคอยเช็คตัวเองว่า ว่าไหวไหม เราต้อง เราต้องสร้างขอบเขตความสบายใจของเราหรือว่า boundaries เนี่ย ให้ ให้อย่างชัดเจน แล้วก็ให้เกียรติมันเคารพมัน พี่เฟิงรู้สึกว่าสิ่งที่ช่วยพี่เฟิงได้มากก็คือตอนเนี้ย พี่เฟิงมี boundaries หรือว่าขอบเขตความสบายใจของตัวเองอย่างชัดเจนมากๆ แล้วเมื่อเราก็ให้เกียรติขอบเขตเนี้ยของเราอะเราก็จะไม่รู้สึกผิดเวลาที่เราจะปฏิเสธคนอื่นเมื่อเขาขอร้องให้เราช่วยในเวลาที่เรายังไม่พร้อมจริงๆ แต่ว่าเราต้องเข้าใจก่อนว่าโอเคตัวเองไหวขนาดไหน เช่นเรารู้แล้วว่าด้วยความที่เราทำงานเกี่ยวกับสภาพจิตใจอย่างเงี้ย ถ้าอยู่ดีๆเพื่อนโทรมาอยากจะระบายอะไรสักอย่าง เราต้องรู้แล้วว่าโอเคเราไหวไหม คนไข้ของเราวันนี้เหลืออีกกี่คนเรารับมือเพื่อนไหวไหม ถ้าเพื่อนจะโทรมาแบบระบายออกมาหมดเลยอะไรเงี้ย หรือว่าถ้าเพื่อนอยากให้เราทำอะไรให้หรือให้ช่วยอะไรอะไรเงี้ย เราจะถามตัวเองบ่อยมากว่ามาเฟืองไหวไหม เพราะว่าสมัยก่อนเราอาจจะไม่เคยถามตัวเองก่อน เมื่อก่อนเราอาจจะชินกับการโอเคได้ ได้เป็นแบบ yes girl ก็คือเป็นแบบตอบว่าใช่ตลอดในทุกสถานการณ์อะไรเงี้ย จนบางทีอ่ะเราสังเกตตัวเองว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราต้องทำอะไรแล้วสภาพจิตใจเราไม่พร้อมอ่ะ เราจะโกรธตัวเองเว้ย แล้วพอเราโกรธตัวเองเราก็จะพานไปโกรธเขาว่าทำไมถึงจะมาขออะไรให้เราทำตอนนี้เรายังไม่พร้อม ซึ่งจริงๆแล้วมันต้องเป็นเราเองที่ตั้ง boundaries ให้ชัดเจน เพราะว่าเขาก็คงไม่รู้ เขาไม่รู้เพราะอะไร เพราะเราไม่เคยบอกเขา เพราะเราไม่เคยแสดงให้เขาเห็นว่าเราไหวขนาดไหน เพราะเราไม่เคยบอกเขาเลยว่าเราก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นแบบ แล้วถ้าสมมติว่าใครที่ไม่เคารพขอบเขตความสบายใจของเรา เราก็รู้สึกว่าโอเค งั้นเธอก็เห็นแก่ตัวนะ มันก็เป็นนิสัยที่ไม่น่ารักอะไรอย่างเงี้ย งั้นเราก็รู้สึกว่า เออ อันนี้ไม่ใช่ความรับผิดชอบ
อืม
แล้วก็ไม่ใช่ ไม่ใช่หน้าที่ของเราแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าถ้า ถ้าใครไม่น่ารักกับเรา
อืมอืม
เราก็ เราก็ไม่รู้สึกถึงความจำเป็นที่จะต้องน่ารักกับเขาเกินขนาดขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย เวลาใบเตยพูดถึง empathy trap อะ เอ่อ อย่างเมื่อกี้ที่พี่ฟงบอกเนาะว่า ว่าสังเกตตัวเองอะไรเงี้ย ใจดีกับตัวเอง เคารพขอบเขตความสบายใจของตัวเอง มันมีอีกคำหนึ่งชื่อว่า empathy fatigue fatigue ที่แปลว่าเหนื่อย ง่ายเหนื่อยจนแบบโรยแรงอะไรประมาณเนี้ย
เหมือนเปราะบางหรือเปล่า
เออเหนื่อยจนรู้สึกเปราะบางเลยทีนี้เนี่ยเราอาจจะรู้จักอารมณ์ burnout หรือว่าความที่ทำงานหนักๆแล้วมันมันมันไม่ไหวแล้วมันชามันแบบมันไม่มีความรู้สึกกระตือรือร้นมันไม่อยากทำอะไรแล้วอะไรประมาณเนี้ยมันคือเหมือนแบบเจ้า empathy เนี่ยมัน burnout อะ แล้วคนที่มักจะมีสถานการณ์ที่เกิด empathy แบบ burnout ในในความเป็น empathy เนี่ยก็จะเป็นคนที่ทำงานกับห้วงอารมณ์เยอะๆไม่ว่าจะเป็นแบบหมอพยาบาล
อืม
เอ่อจิตแพทย์
ศิลปินด้วยไหมคะ?
psychotherapist อะไรอย่างเงี้ยเออคือเหมือนคนที่คนที่ใช้จิตใจทำงานกับคนอื่นอะบ่อยอะไรอย่างเงี้ยจนกลายเป็นว่าไม่ไม่ได้พักเหมือนเหมือนเวลาที่คือพี่เฟืองอะเวลาพี่เฟืองเห็นคำเนี้ย
อืม
empathy fatigue อะพี่เฟืองก็เลยคิดถึงแบบหมอพยาบาลช่วงนี้เยอะมากที่ที่เขาเขาแทบไม่มีเวลาได้พักเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วคนไข้ก็เข้ามาตลอดเวลาคนไข้ล้นอะไรอย่างเงี้ยจนจนมันหนักหน่วงจิตใจมากอะจนเหมือนบางทีก็ต้องรู้สึกว่าแบบโอเคงั้นงั้นไม่ต้องคิดไม่ต้องคิดอะไรมากคือทำทำไปทำทำไปเหมือนเหมือนหุ่นยนต์ละกันเพื่อที่เราจะได้เซฟใจตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
อือๆ อืม เหมือนช่วงนี้เรา เราเห็นคนพูดด้วยว่า เจ้าหน้าที่หรือบุคลากรพวกเนี้ย คือเขาต้องตัดสินใจด้วยนะว่าเคสไหนที่เป็นเคสแบบฉุกเฉินแล้วหนักอะโอ้โฮเรา
ใช่ อืม
เราจินตนาการไม่ออกเลยว่า ถ้าเราเป็นเขาอะ
อืม
มันต้องรู้สึกแย่ขนาดไหนในการ
อืม
มองว่าใครที่ควรจะรักษาไว้อะ อืมมัน
ใช
มัน
่
มันยาก มันยากจริง ๆอืม
อืม ใช่เราเราเราก็เลยรู้สึกว่าเรื่องเนี้ยมันมันหนักนะเว้ยเพราะว่าเพราะว่าเวลาที่ทำงานเป็นยกตัวอย่างใช้บุคลากรด่านหน้าอย่างเงี้ยเขาไม่ใช่แค่ว่าทำงานเหมือนแบบอะทำบัญชีที่แบบมีมีเรากับกระดาษอะไรเงี้ยคือเขาทำงานกับมนุษย์อะแล้วเรามนุษย์ทุกคนคือแบบมีความรู้สึกเราเรานี่คือนี่คือมนุษย์ที่ที่เป็นความเป็นความตายอะเก็ตปะเราพี่เฟิงเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยดิฉันก็แบบมีความเอมพัตตีด้วยอีกแล้วอะไรเงี้ยว่าแบบโหยมันแบบมันมันเจ็บปวดหัวใจขนาดไหนเนาะอะไรอย่างเงี้ยเราหรือแม้กระทั่งนะว่าสมมติว่าช่วยคนไข้ให้หายดีกลับบ้านได้แล้วยังไม่ทันจะได้มีเวลาแบบเอ้ยเก่งจังเลยแบบดีใจด้วยเลยอ่ะเข้าใจป่ะคนไข้ใหม่ก็เข้ามาแล้วอะคือมัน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 ยังไม่มีแบบเวลาให้ได้แบบประมวลผลประมวลเหตุการณ์ทุกอย่างแบบปลอบตัวเองหรือว่าเออให้ชื่นชมตัวเองหรืออะไรอย่างนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม เออ อืมๆ อืม ตอนที่พี่เฟืองพูดถึงแบบไม่กล้ามีความสุขในช่วงเนี้ย มันก็ มันก็เหมือนที่เราแชร์ไปตอน อี พี นั้นน่ะเนาะ
อืม
คือไม่กล้าแม้จะ แม้แต่จะดูซีรีส์ ไม่กล้าแม้แต่จะแชร์มีมตลกๆ ไม่กล้าบางทีก็ไม่กล้าช้อปปิ้งด้วยซ้ำ
อืม
รู้สึกว่าเงินที่เราใช้ไปอ่ะ คือคนอื่นไม่มีใช้เลยนะเว้ย
อืม
อะไรเงี้ย แต่ถ้าถามว่าเราไม่ช้อปปิ้งแล้ว
อืมอืม
แล้วเขาจะรวยขึ้นไหม มัน มันก็ไม่อะ
อืม
เออบางทีมันก็ต้อง
อืม
บางทีก็ต้องคิดเนาะว่าบางอย่างมันไม่ได้เชื่อมโยงกันขนาดนั้น
อืม อืม
ความรู้สึกของเราการที่เราข่มความสุขของตัวเองเอาไว้อะมันไม่ได้ทำให้อีกคนนึง
อือฮึ
มีความสุขเพิ่มขึ้นหรือเปล่าอืม
และพี่เฟิงพี่เฟิงเชื่อว่าคนที่คิดคนที่มาเช็คตัวเองว่าแบบเอยเรามีความสุขเกินไปหรือเปล่าอ่ะเขาก็น่าจะเป็นคนที่แบบอยากจะช่วยเหลือทุกคนมากๆให้มากที่สุดอยู่แล้วอยากจะอยากจะทำอะไรเป็นส่วนหนึ่งของสังคมให้มันดีขึ้นมากอยู่แล้วแล้วพี่เฟิงก็เชื่อว่าคนแบบนี้ก็น่าจะทำอะไรเพื่อเพื่อสังคมอยู่บ้างแล้ว
อืม
call out หรือแบบ whatever อ่ะเขาจะว่าคือไม่ไม่ว่าจะอะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ยคือพี่เฟิงรู้สึกว่าเขาก็เป็นส่วนหนึ่งของฟันเฟืองที่อยากจะให้ปัญหานี้มันดีขึ้นอยากจะให้สถานการณ์เหล่านี้แย่ๆขนาดนี้มันหายไปให้เร็วสักทีเหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแบบเราก็ควรจะต้องได้มีรางวัลให้ตัวเองด้วยไหมนะอะไรเงี้ยอืม
อืมอืม อืมรู้สึกว่ายังอยากยืนยันคำเดิมว่า empathy เนี่ยหรือความเห็นอกเห็นใจเนี่ยทำให้โลกใบนี้น่าอยู่จริงๆ
อืม อืม
แล้วก็เราก็ดีใจที่มีคนที่มีความเห็นอกเห็นใจมากขึ้นเออในสังคมเออมันมันทำให้ทุกคนมันเข้าใจกันคือบางทีอ่ะ
อืม
ความแตกแยกความขัดแย้งหลายๆครั้งมันอาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้หรือเกิดขึ้นแล้วอาจจะจบลงได้อย่างรวดเร็วถ้าเกิดว่าเรามีความเห็นอกเห็นใจต่อกันอ่ะคือถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่อ่ะมันทำให้อีกฝ่ายรู้สึกเจ็บปวดยังไงหรือถ้าเราลองเอาตัวเองเข้าไปนั่งในใจเขาแล้วมองว่าเขาจะต้องเจ็บแน่ๆถ้าเราพูดแบบนี้ออกมาคือบางทีเราอาจจะไม่ทำสิ่งนั้นขึ้นมาแต่แรกเลยก็ได้เงี้ยอืมก็ยังยืนยันอยู่แต่รู้สึกว่าถ้าเรามี
อืม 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 อืม
empathy มีความเห็นอกเห็นใจต่อทุกคนได้นั่งในใจของคนอื่นได้ทำไมเราไม่ลองนั่งในใจของตัวเองบ้างแล้วถามความต้องการของตัวเองถามความรู้สึกของตัวเองว่าเออเหมือนที่พี่เฟืองบอกอะเราไหวหรือเปล่าเราไหวที่จะรับสายเพื่อนในตอนนั้นหรือเปล่าคือรู้อยู่แล้วแหละว่าเพื่อนจะต้องโทรมาแล้วแบบมึงกูอย่างนั้นอย่างนี้แน่นอนแต่ตอนนั้นสภาพจิตใจเราไหวไหมถามตัวเองถามความต้องการถามความรู้สึกถามความไหวเยอะๆอืมใช้เหมือนเหมือนเรียกว่าใช้
อืม
empathy ที่มากเกินไปตรงนั้นอะเอาเอากลับมาที่ตัวเองบ้างอืม
อืม อืมใช่แล้วก็แล้วก็สุดท้ายแล้วสำสำหรับเราเองนะอันนี้คือพูดในพูดในแค่ของตัวเองเรารู้สึกว่าเราก็ถ้าให้เลือกเราก็ยังอยากเป็นคนที่มี empathy สูงมากเป็นพิเศษขนาดนี้อยู่ดีเพราะเรารู้สึกว่าชีวิตมันมีค่ามากกว่าเยอะเลยที่เราจะเข้าใจหลายคนในโลกนี้มากกว่ามากกว่าแค่ใช้ชีวิตเพื่อตัวเองอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าถ้าการที่จะทำให้สภาพจิตใจเรามั่นคงไม่ไม่สั่นไหวไม่มีความเปราะบางได้แล้วมันต้องแลกมาด้วยการที่เราปิดการรับรู้ถึงความทุกข์ความทรมานใจของคนอื่นหรือว่าปิดความรับรู้เวลาที่คนอื่นมีปัญหาอะไรไปเลยแล้วก็อยู่เพื่อตัวเองอย่างเดียวเราก็รู้สึกว่ามันมันมันเป็นชีวิตที่ไม่คุ้มค่าสำหรับเราอะไรเงี้ยคือเรารู้สึกว่าเราเราทำได้มากกว่านี้แต่ว่าใช่ก็กลับมาที่เรื่องของที่ใบเตยพูดเมื่อกี้ว่า
อืม
แล้วเราเองก็ควรจะได้ empathy จากตัวเองก่อนไหมนะ คือเราก็ต้องชาร์จแบตตัวเองก่อนเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย คือเหมือนเหมือนถ้าเราถ้าเราเป็นแก้วน้ำอย่างเงี้ย แล้วเราไม่เติมตัวเองให้เต็มอ่ะ แล้วเราจะไปเติมน้ำต่อให้คนอื่นได้ยังไง คือคนอื่นก็จะได้ไปแค่แบบอากาศอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ เราก็รู้สึกว่า
อืม
มันสำคัญมากที่เราต้องเติมตัวเองให้เต็มก่อน เพื่อที่อันเนี้ยไม่ได้ทำเพื่อเราด้วยนะ ทำเพื่อคนอื่นเหมือนกันนะ เพื่อที่เวลาเราจะไปส่งอะไรออกไปให้เขา เขาก็จะได้รับน้ำอันบริสุทธิ์แบบอย่างดีกรองมาอย่างดีนี้ของเราเหมือนกัน อืม
อืมแล้วก็การที่เรามี empathy มากเกินไปใช่ไหมเรารู้สึกว่าเราก็น่าจะเข้าใจนะว่าบางคนเขาไม่ได้ต้องการให้เราร่วมรู้สึกไปกับเขาขนาดนั้นเหมือนกันอ่ะอย่างเช่นสมมติถ้าเราถ้าเราเราเรามีความเห็นอกเห็นใจมากใช่ป่ะแล้วพี่เฟืองก็มีมากเหมือนกัน
ใช่ อันนี้สำคัญมาก อืม
แล้วเรามาขอปรึกษาพี่เฟืองอ่ะเราที่มีความเห็นอกเห็นใจประมาณนึงอ่ะเราก็จะแบบไม่อยากให้พี่เฟืองเก็บเรื่องของเราไปคิดในหัวเลยอ่ะไม่อยากให้พี่เฟืองคิดวนอยู่กับเรื่องเราทั้งวันว่าทำไมใบเตยต้องรู้สึกแย่ขนาดนี้อะไรทำให้ใบเตยเจ็บปวด
อืม อืม อืม
แล้วใบเตยจะเจ็บปวดแบบแล้วใบเตยจะออกจากความเจ็บปวดนั้นได้ยังไงพี่เฟืองต้องทำยังไงคือเราก็ไม่อยากให้พี่เฟืองเป็นอย่างนั้นเหมือนกัน
อืม อืม
เออเลยเลยรู้สึกว่าในมองในมุมกลับอีกทีแล้วกันลองใช้
อืม
empathy ตรงนั้นมองอีกทีแล้วกันว่าคนอื่นอาจจะไม่ได้ต้องการให้เราทุกข์ไปกับเรื่องของเขาเขาอาจจะต้องการแค่คนรับฟัง
อืม อืม
ซึ่งเราอาจจะแค่ต้องถามเขาเยอะๆแหละว่าเขารู้สึกยังไงอยากเล่าอะไรไหมมีอะไรอยากบอกหรือเปล่าเงี้ย
อืม อืม
ให้เขาได้ระบายความช้ำตรงนั้นออกมาเราว่ามันก็เพียงพอแหละ
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเอาตัวเองอะไปจมอยู่กับเรื่องของเขาตามไปด้วยอย่างเงี้ยมันเหมือนกับว่ามันเหมือนกับน้ำของพี่เฟืองที่พี่เฟืองเปรียบขึ้นมาเมื่อกี้แล้วมันก็เหมือนกับเขาก็ขาดเสาหลักเสาหนึ่งที่เขาเอาไว้ยึดตอนที่เขายืนไม่ไหวเหมือนกันนะอืมบางทีเราต้องเป็นคนที่เข้มแข็งเพื่อเขาเหมือนกันเห็นใจได้แต่แค่แบบอย่าถึงขั้นปฏิเสธอะไรหลายๆอย่างของตัวเองเลยอืม
พอยเนี้ยดีมากตรงที่ว่าเราเราดีมากที่ปิดรายการด้วยพอยนี้ก็คือเหมือนบางทีเรารู้สึกว่าด้วยความที่เรารู้ว่ามันเจ็บยังไงอะเราไม่อยากให้เขาเจ็บอย่างนั้นเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าบางทีอะการที่เราจะพยายามเอาความทุกข์ของเขาออกไปอะบางทีมันอาจจะต้องมาด้วยในรูปแบบที่ว่าฉันไม่อยากฟังไม่ต้องฟังไม่ต้องพูดเธอไม่ต้องพูดเลยเดี๋ยวฉันเอาความทุกข์นี้ออกไปเองอะไรเงี้ยแล้วในที่สุดแล้วแบบ
อืม อืม อืม
เขาแค่เขาแค่ต้องการให้ใครสักคนนึงเห็นเขาเขาแค่ต้องการให้มีใครสักคนอยู่กับเขาแล้วก็แชร์ความทุกข์นี้ไปด้วยกันแล้วพี่เฟิงรู้สึกว่าถึงแม้ว่าเราจะช่วยแก้ปัญหาเขาไม่ได้แต่ว่าโอเคเราเราเข้าใจเรามองเห็นความเจ็บของเธอเรารู้ว่าเรารู้ว่ามันเจ็บยังไงแล้วก็มาอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยเนี้ยด้วยด้วยการเอาความเจ็บเนี้ยมาแชร์ให้กันและกันแล้วเราก็ปกป้องแล้วเราก็เราก็คอยดูแลความเจ็บนี้รวมไปถึงค่อยๆดูแลเธอไปด้วยกันพร้อมๆกันพี่เฟิงรู้สึกว่าเอออันนี้มันน่าจะเป็นสิ่งที่สวยงามมากกว่าแล้วก็เราเราเราไม่ต้องใช้ทักษะอะไรมากไปกว่าการเป็นพื้นที่ปลอดภัยและไม่ตัดสินเขาแค่นั้นเองอืม
อืมเพราะว่าเรารับผิดชอบทุกความรู้สึกของทุกคนไม่ได้จริงๆหรือเหมือนอย่างที่พี่เฟืองพูดใน
อือฮึ
อี พี ที่เท่าไหร่ไม่รู้เนาะว่าเราทำได้แค่รักเขาอ่ะอืมเราเราทำได้แค่มอบความรักนั้นให้เขาอืม
อืมใช่ใช่ อือฮึ วันนี้วันนี้ก็เออเป็น อี พี จิตใจ อี พี อี พี ห้วงอารมณ์นิดนึงเนาะแล้วก็เออขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาจนถึงวันนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวเออเจอกับ Life Crisis กับมาเฟืองแล้วก็ใบเตยได้ทุกวันอาทิตย์เลยทางทุกช่องทาง podcast ของคุณแล้วก็ทุกช่องทางของ The Matter เลยค่ะ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ